ร้านยำแหนมคลองถมปราจีนนะคะ เป็นแหนมสดนะคะ น่ากินมาก ราคาชุดละห้าสิบนะคะ เปิดร้านกี่โมงคะพี่
บ่ายสี่โมง
สี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มเหรอคะ วันเสาร์วันเดียวนะคะ นี่น่ากินมาก เคียงให้ด้วยนะคะ ดูดิ น่ากินมากเลยคุณผู้ชม มาตลาดที่นี่ก็ต้องมาแวะแล้วเนี่ย ร้านเนี้ย จะอยู่ตรงกลางๆตลาดหน่อยนะคะ
ตรงนี้คือที่ประจำไหมครับพี่ ที่ประจำเนาะ
ซอยที่สอง นับจากซอย นับจากซอยที่ติดถนนนะคะ ค่ะ ใส่โฟม
พี่ผมขอโฟมอันนึงนะพี่นะ
เล็กครับ
ใส่ถุงได้ไหมน้อง
ได้ครับ
ไปกินบ้าน
วันนี้พ่อค้าเขามาเลยช่วย
หมดเลยแล้วพอดีเหลือไปเห็นพอดี
มะนาว อืม น่ากินมากเลย ขายมากี่ปีแล้วอะคะพี่
น่าจะปีที่แปดนี่แหละ
อืม ปีที่แปดแล้ว แซ่บๆ อืม แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบแหนมสดไม่ได้ว่ามีข้าวนะคะ ไม่ได้มีข้าวทอดนะ แบบไหนเลย ห้าสิบบาท ขายถูกมากเลยค่ะ
อะไรครับ
ห้าสิบบาท
สั่งได้เลยนะครับพี่
แล้วไม่นะ
นี่ ห้าสิบบาทนะคะ
พี่เอาเผ็ดกลางเอารสกัน
คุณผู้ชมดูแหนมดิ เนี่ยน่ากินมากเลยแหนมอ่ะ โห อันนี้กี่โลเนี่ยคะพี่แหนม
สิบโลครับ
สิบโล โอ้โห
เอาด้วยกันไหมครับ เอาเผ็ดไหมครับ
เอาปานกลาง มาคลองถมปราจีนห้ามพลาดเลยนะคะ ร้านนี้ มีทุกวันเสาร์นะคะ ตลาด วันนี้ตักมาแนะนำร้านนี้เลย เดินผ่านก็ต้องแวะเลยค่ะคุณผู้ชม นี่พริกขั่วนะคะ น่ากินมาก ยำแหนมสด
สั่งได้นะคะ
เรียบร้อยครับผมยำแหนมสดนะครับผม
โอ้แหนม แหนมแบบ ยำแหนมสดนะคะน่ากินมากเลยค่ะ แหนมทำเองไหมคะพี่ ทำเองนะคะ น่ากินมากเลย
กลับไปค่อยมา
อืม
เท่าไหร่ครับพี่
ห้าสิบบาท
คลองถมปราจีนทุกวันเสาร์นะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะบ่ายสองโมงถึงสองบ่ายสามโมงสี่โมงเย็นประมาณนี้นะคะ ถึงประมาณสองทุ่มค่ะ